ครับวันนี้เอานาฬิกาผู้หญิงที่เป็นเรือนไม่เล็กมาให้ดูกันนะครับ ขนาดนี่ boy size เลยนะครับคำว่า boy size นี่คือนาฬิกาที่เป็นแบบผู้ชายข้อมือเล็กๆ หรือว่าคุณผู้หญิงที่แบบอยากใส่นาฬิกาเรือนใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับผมตัวนี้ก็ทำมาเป็น boy size เพราะฉะนั้นถ้าคุณผู้หญิงหานาฬิกาประเภทเรือนใหญ่ขึ้นมาปกติเนี่ยดูตัวนี้ด้วยนะครับผมตัวนี้ได้เป็น Casio นะครับของคุณผู้หญิงนะครับผมวันนี้มาให้ดู2สีมีสีที่เห็นในนี้คือสีขาวนะครับหน้าจอขาวนะขาวเลยเนาะแล้วก็ตรงเข็มเนี่ยจะเป็นขีบออกเป็นสีทองแดงทองแดงหน่อยดูเก๋ดีนะฮะแล้วตรงหลักเวลานี่ก็จะเป็นสีออกส้มๆทองแดงทองแดงส่วนตัวนี้สีชมพูอมส้มนิดนึงเดี๋ยวค่อยดูอีกทีนะครับผมเดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนนะครับเป็นนาฬิกาใช้ถ่านเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องนิดนึงนะครับผมโอเคนะครับผมดูขนาดนะครับอันนี้ดูกันข้างๆก่อนขนาดตัวเรือนนะครับซ้ายไปขวาไม่รวมมายมนี่35มิลหรือ3เซนครึ่งนะครับคือเป็นขนาด boy size ละสายก็ค่อนข้างทำมาให้รับกับตัวเรือนนิดนึงนะครับผมเนี่ยเป็นลายเงาสลับด้านนะครับเป็นนาฬิกาใช้ถ่าน กันน้ำระดับไหนครับกันน้ำระดับฝนตกล้างมือน้ำไม่เข้าแต่มันไม่ใช่นาฬิกาสำหรับไปใส่ว่ายน้ำดำน้ำนะครับคือใส่ทำงานอยู่ออฟฟิศทำงานอยู่บ้านอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับผมอันนี้แนะนำนะครับอย่าไปใส่ดำน้ำว่ายน้ำนะครับเป็นสินค้าใหม่ครับประกันศูนย์ CMG เนี่ยครับ1ปีพร้อมกล่องคู่มือเป็นประกันศูนย์จัดมาให้ครบนะครับสายเป็น stainless steel นะครับผม เดี๋ยวดูอีกสีหนึ่งก่อนนะครับผม อันนี้เนี่ยตัวจริงๆเนี่ยมันออก ชมพูอมส้มนิดๆอ่ะเพื่อรับกันนะปัดนะครับเข็มสั้นเข็มยาวเข็มวิเนี่ยเดี๋ยวสักเข็มสั้นเข็มยาวเข็มวินี่เป็นสีเงินนะครับตัวหลักเวลานี่เป็นสีส้มหน้าปัดมันออกอมชมพูนะฮะชมพูนิดนึงแล้วเหมือนปนส้มมาหน่อยนึงดูเก๋ดีนะฮะชอบแบบมีสีสันนิดนึงนี่ลองดูตัวนี้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเทียบกันดูนิดนึงสองสีนะครับผม ราคาแรงไหมไม่แรงครับอยู่แล้วครับพันกว่าบาทพันนิดๆนะครับผมเป็นของแท้เลยครับของศูนย์นะครับพร้อมกล่องคู่มือประกันจัดมาให้ครบๆหมดเนี่ยดูรวมๆสวยทั้งสองสีครับอยู่ที่ว่าชอบโทนสีไหนถ้าเรียบร้อยก็สีขาวครับถ้าเกิดแบบมีสีสันนิดนึงดูสีส้มนะครับเรียกส้มไม่ได้เรียกชมพูดีกว่า นะครับผมโอเคครับผมเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวไว้มีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวมาแนะนำเพิ่มเติมให้อีกทีหนึ่งนะครับ ผมจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับผมอยู่ในซอยบรมราชชนนี 19 สนใจสั่งทางออนไลน์ครับ add ไลน์จากเบอร์โทรครับหรือ add ไลน์จากคำว่า Siam naliga ทักมาได้เลยนะครับ หรือถ้าจะมาหรือทำไม่ถูกโทรมาปรึกษาถ้ามาจะมาซื้อเองร้านอยู่ในซอยบรมราชชนนี 19 นะครับมาซื้อได้นะครับเปิดทุกวัน 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับผมวันนี้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมขอบคุณมากครับจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าสวัสดีครับ